เออไอ้แท็กเหรอ
ครับ
อาจารย์คุยเอง
ฮัลโหลแป๊บนึงนะครับ
เอาไฟเปิดโฟน
ฮัลโหล
พี่หมีอาจารย์เป็นไงบ้างพี่หมี
มึงเพิ่งตื่นแล้วเนี่ย
อ๋อเพิ่งตื่นอาจารย์โอ้ยผมตื่นสักพักแล้ว
อ๋อสรุปมึงจะเพิ่งตื่นหรือเพิ่งตื่นสักพัก
อ๋อคิดถึงเป็นไงบ้างอาจารย์เป็นไรอ่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็หมอบอกว่ามีการอักเสบที่สมองส่วนหน้า
เอ้าไวทองเหรอ
อ๋อไวทองเขาสมองสมองส่วนหน้าอักเสบเหรอ มึงนี่ก็วินิจฉัยไปเรื่อยทำหน้าที่เป็นหมออีกแล้ว
คิดถึงเป็นห่วงเห็นอุ้ยนอนโรงพยาบาลมันรายการผมนี่คือนอนโรงพยาบาลเลยเหรอ
เออกลับมาจากมึงอะ
ของผมแรงนะ
ตกเย็นตีประมาณเที่ยงคืนกูก็เริ่มปวดหัวแล้ว
อุ้ยของมันแรงนะอาจารย์นะ
แรงจริงกูว่า
จริงๆแต่อยากจะบอกว่าหมูหมดแล้วนะ
มีรายการ เออเดี๋ยวกูส่งมาให้อีก
กับอ่าอะไรไออะไรที่อาจารย์ให้ผมกินอะอะไรอร่อยอร่อยที่แบบ
น้ำพริกปลาสลิดต้มยำ
กินในรายการ น้ำพริกปลาสลิดอร่อยมากกินในรายการจนโดนด่าเฮ้ย ไอทำรายการไม่เกียรติไอแขกพิธีกรเลยก็ขอแล้วอ่ะว่ามันอร่อยมันก็ต้องกินดิวะ
<laughs>
เออแต่อาจารย์นอนกี่วันแล้ววะ
เพิ่งนอนเมื่อคืนน่าจะยังอยู่ต่อใช่
ครับ เอ้า เป็นไรอ่ะทำไมมันหนักขนาดนั้นน่ะ
ก็เนี่ยเขากำลังวินิจฉัยกันอยู่เพราะว่ามันเข้าไปฉีดสีเมื่อคืนนี้แล้วมันมีการอักเสบที่สมองไงเดี๋ยวเขากำลังหาต้นเหตุว่ามันเกิดจากอะไร
อือฮึโอ้ยคนอย่างอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกผ่านอะไรมาเยอะเป็นแค่นี้นะโอ้ยอ่อนดอย
เออไง
สบาย
กูก็ยังนั่งไลฟ์สดด่าชาวบ้านอยู่เลยเนี่ย
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้แล้วที่โรงพยาบาลมีกระโถนไหม
เออ ไม่มีไม่ได้เอามา
เฮ้ยมันต้องเอามามันต้องเอามาไว้บนหัวเตียงสิปกป้องอาจารย์อ่ะ
โอ้ย
อืม
กูมีคนอย่างมึงก็รอดแล้ว
คิดถึงนะอาจารย์ คิดถึงนะนอนพักผ่อนนะอย่าเพิ่งไลฟ์สดนะเราติดโซเชียลนะเดี๋ยวนี้เราติดโซเชียลนะ
เนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยกูต้องขายน้ำพริกไอ้แท้กูจะมึงจ่ายค่ารักษาพยาบาลช่วยกูไหมล่ะ
ติด เท่าไหร่
เนี่ยเฉพาะค่าห้องอย่างเดียวก็สองหมื่นแล้วเนี่ย
สองหมื่นเลยเหรอ
เออโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ย
โอ้นอนบำรุงราษฎร์ด้วย
เออ
ไปนอนเล่นได้ไหมไปนอนเล่นไพ่ได้ไหมมีไหม
มามานั่งเล่นได้เนี่ย
เหรอ เฟี้ยวจัด
แต่มีมีเขามีเจ้าภาพจ่ายให้
คิดถึงอาจารย์ อ๋อจะโอ้ยนอนมีเจ้าภาพใจด้วย
เออ
ไอ้ยา ใครอ่ะ
มีลูกก็ลูกศิษย์นี่แหละเขามาจ่ายให้
ดีมีลูกศิษย์งี้ดีดีเลยอาจารย์ดี
เออมึงมึงเป็นลูกศิษย์คุยสักคนไหมล่ะ
อะไรนะ
เอาเป็นลูกศิษย์คุยสักคนหนึ่ง
ก็โถ ผมมาเป็นลูกศิษย์หางแถวให้หัวแถวเป็นเขาจัดการเถอะ
โอ้ยมึงมาเป็นหัวแถวเธออย่าไปอยู่หางแถวเลย
อืมธรรมดาที่ไหนล่ะ
เออขึ้นมาหน้าหน้าหน่อยนี่จะได้ช่วยกูจ่ายเนี่ย
ขึ้นมาหน้าด้วยเป็นหัวใจเลยนะไอ้ตัวนี้ตัวโหดเลยนะอาจารย์
<laughs>
อย่างนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ไป อธิบงอธิบายหรือไปสอนพวกนักเรียนนักเรียนหรือว่าบริษัทที่อาจารย์
ก็ไม่ได้ไปก็ต้องพักก่อนเมื่อวานก็ต้องปิดรับแขกที่บ้านสองวันเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์
ก็นี่ไงให้มันมาโรงพยาบาลแล้วเราพูดโรงพยาบาลพอดีนั่ง
โอ้ไม่ต้องมา
พูดในโรงพยาบาลเลย
จะต้องมาแล้วกูเหนื่อย
ไม่อาจารย์แล้วแล้วที่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมีหมอมีพยาบาลที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ไหม
ไม่มีนะ เขามีเป็น
เพราะมีผมมีแหละแต่แอบไว้ก่อน
เขาเป็น เออแต่เขาไม่ค่อยพูดกันเมื่อคืนมีพยาบาลมาตั้งหลายรอบแต่ไม่พูดมาตอนเที่ยงคืนอ่ะมาให้ยา มาฉีดยาแล้วเหมือนไม่มีคนอยู่อ่ะบอกว่าหนูเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะคะ
นี่ไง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 แฝงตัวไงที่จริงอะอยากจะโดนอาจารย์ด่านะ
เออ เออ
ลองถามเลย สบายอาจารย์สบายแล้วตอนนี้กินข้าวกินยาแล้วเนาะ
กินเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆเลยอุตส่าห์เป็นห่วง
โอเคโอเคอาจารย์พักผ่อนพักผ่อนอย่าไลฟ์สดด่าเยอะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันจะป่วยหนักอีก
เออได้ขอบคุณมากๆเลยแท็ก
ได้ครับผมคิดถึงอาจารย์สวัสดีครับ
จ้าจ้าสาธุจ้า เริ่มปวดหัวแล้ว เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ยอมหาย นิดๆหน่อยๆเนี่ยปวดปวดหัวปวดหัว
อืมมันยังแบบที่นี่อยู่ไงก็ยังไม่ได้ให้ยาเพราะแก้อักเสบไง ถ้าเป็นไซนัสอย่างนี้
ขออนุญาตค่ะคุณท่านสวัสดีค่ะพยาบาลเย็นจิตนะคะ
จ้า
เป็นหัวหน้าเวรวันนี้ พอดีจะมาเรียนปรึกษาเรื่องที่ว่าคุณหมอจะให้ส่งตรวจคุณหมอไซนัสกับคุณหมอเสียงแหบ
จ้า
อ่า วันนี้สะดวกไปที่ โอ พี ดี ไหมคะ
ได้จ้า
ได้นะคะถ้างั้นเดี๋ยวหนูประสานงานให้แล้วเดี๋ยวมาแจ้งเวลานะคะว่ากี่โมง
ได้จ้าได้จ้าขอบคุณมากเลยจ้า
อ๋อไม่ได้ไม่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 ได้เป็นรอยเพราะอะไรจ๊ะเป็นไซนัสจ้ะ จ้ะ
ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์สดก่อนมาเวียนหัวอีกแล้วว่ะ
จ้ะ
เวียนหัวเฉย ฝากกดของในตะกร้าด้วยนะทุกคน
ได้จ้ะรอรอเรียบร้อย
ฝากซื้อของในตะกร้าด้วยนะ
สุธีสุทวิทย์จ้ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะอุตส่าห์เข้ามาให้กำลังใจเข้ามา
เอ่อ
ช่วยกันในการ
แจ้งแจ้ง
ติดตามกันในวันนี้นะ
ส่ง
ขอบคุณทุกคนมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวช่วงบ่ายเขาจะส่งตัวอาจารย์ ไปหาหมอเฉพาะทางอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงบ้าง ขอบคุณทุกคนนะขอตัวก่อนว่าเวียนหัวอีกแล้วไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้ว่าค่อยว่ากัน ฝากกดสินค้าในตะกร้าด้วยทุกคน